ครับพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมชมบ้านนี่อิหยังก็ เรือนศีวิไล บ้านโท ลุงเป็ด เรา คุณเดียวนี่ ผู้จัดการธนาคาร ออมสิน โอ้โห เฮ็ดน้ำตก น้ำตก สวยงาม ข้างบ้านก็มี เขา โอ้โห สวยงามสวยงาม อ้าวใส่ไก่เฮา ได้ไก่น้อยหลาน พานำเมืองสวน สวนตะเป็ดเพิ่น เออ ไก่น้อยพานำเที่ยว หลานตะเป็ดนู่นไปดูตะเป็ดทำอะไร ตะเป็ดกำลังไถตอซัง
ไม่ดูลูก
โอ้โห โอ้โห รุ่นไหนเนี่ย โอ้โห เนี่ย ระดับท่านผู้จัดการธนาคารออมสินนะเนี่ย โอ้โห กำลังไถกบตอซังครับพี่น้องเนี่ย เออวะ รถไถเราเขาทา โอ้โห เราสิปรับพื้นที่ไว้จะปลูกหยังบุเนี่ย นาสิลงพวก พืชผักบ่
โอ้โห
เรากำลังไถกบตอซัง เพื่อที่ได้ปลูกของ โอ้โห เนี่ย หัวใจปรัชญาเศรษฐกิจ เศรษฐกิจพอเพียง เราหาความสุขในบั้นปลายของชีวิต มีความสุข บรรยากาศสดชื่น หลังน้อยๆ เป็นหลังไว้อยู่ มีโรงเพาะชำ มีโซลาร์เซลล์ เออ มีความสุขของเราอยู่
ไม่เอาคุณตา
นั่นนะ โอ้ บรรยากาศ พระอาทิตย์สิตกดินพี่น้อง ครับผม